กางเกงที่เคยนุ่งเสื้อผ้าที่เคยสวม ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นผ้ากาสาวพัด ผมก็ต้องโกนคิ้วก็ต้องโกน เครื่องประดับเพชรนิลจา นาฬิกาสร้อย เราก็ต้องสละ ละก็หมายความว่า จะต้องละจากอ้อมอกของพ่อแม่ จากบ้านจากเรือนมาอยู่วัด เว้นก็คือเว้นจากการประพฤติปฏิบัติ การกินการอยู่การเที่ยว การเฮฮาทุกอย่าง ที่เป็นวิสัยของฆราวาส การบวชเรา บวชแล้ว พ่อนาคมรจำไว้ว่า ฐานะภาวะของเราได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นสามเณร มาเป็นพระ การบวชเณรเป็นพระ นั้นแสดงว่า รูปแบบของ นาคมรนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่ถ้าว่า นาคนั้นบวชแต่กาย ก็คือเปลี่ยนแต่รูปแบบ หน้าอย่างเดียว ยังไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะฉะนั้น เราต้องบวชด้วยใจ บวชด้วยใจหมายความว่า ตั้งใจงดเว้นไม่ประพฤติปฏิบัติ ในทางที่จะละเมิดกฎกติกา ความดีความงามของสังคมทั้งหลาย อย่าลืมว่าเมื่อเราบวชมาแล้วนั้น บวชแต่กาย นากิเลสมันจะกัดนาบวชด้วย อามานัตกิเลสที่กัดมันจะกุด นะ ถามว่าที่เราบวชกันเราบวชกันทำไม มีเหตุผลมากมายหลายประการ นะเพื่อ จะย่นย่อ ให้เหมาะแก่เวลา ก็จะขอแสดงไว้สี่ประการ ประการที่หนึ่งก็คือการบวชเพื่อยกระดับ ประการที่สอง ก็บวช บวชเพื่อขยับขยาย ประการที่สาม บวชเพื่อลบลาย ประการที่สี่ บวชเพื่อหมายนิพพาน บวชยกระดับก็หมายความว่า ยกระดับจากปุถุชนขึ้นสู่ความเป็นกัลยาณชน จนกระทั่งพัฒนาไปถึงความเป็นอารยชน ยกจากคนที่มีศีลห้าขึ้นมาเป็นคนที่มีศีลสิบ และขึ้นไปเป็นผู้มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่างนี้เป็นต้น บวชขยับขยายก็หมายความว่า สติปัญญาความคิดความอ่านที่กว้างไกล นะ มีวิสัยทัศน์ที่ไม่คับแคบ แต่ก่อนเมื่อเราเป็นฆราวาส เราก็ต่างได้ศึกษาเราเรียน วิชาทางโลก เรามีความรู้อยู่ด้านเดียว คือทางโลก แต่เมื่อหน้ามาบวชแล้ว บวชเป็นพระเป็นเณร จะได้มีโอกาส นะได้ศึกษาธรรม นะก็หน้าก็จะมีความรู้ที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น บวชลบลายก็หมายความว่า ลายในโบราณนี่ก็หมายถึงว่า สิ่งที่ไม่ดีนะที่มันติดอยู่ในจริต จริตอัธยาศัยของพระนาค นะบวชแล้วก็มีกิจวัตร มีหน้าที่ นะที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติ นะ คำว่าบวชลบลายนั้นมีสองประการ ลายที่หนึ่งก็คือลายเสือ ความดุร้าย นะความฉุนเฉียว ความเกรี้ยวกราด นะขาดเหตุผล เอาแต่อารมณ์ นะ ลายเสือก็คือความเกียจคร้าน เอาแต่กินกับนอน หน้าที่การงานก็ไม่เคยเอาใจใส่ อย่างนี้เป็นต้น บวชเพื่อหมายนิพพาน ทุกวันนี้ การบวชของเรานั้นไม่ค่อยถึงนิพพาน นะส่วนมากแล้วก็บวชแค่ระยะสั้นๆสมัยโบราณนั้น เขาหาเลิกบวชให้ได้แล้วค่อยหาเลิกสึก แต่ปัจจุบันนี้ ต้องหาเลิกสึกให้ได้ก่อน แล้วค่อยบวช มันตรงกันข้าม นับวัน พระนาปีจะหายาก ส่วนใหญ่จะมีแต่นาปัง ก็หมายความว่า อยู่ชั่วคู่ชั่วยาม สีผ้าเรือนก็ยังไม่ได้ ทันได้จับ ทองผ้าก็ยังไม่สึก เขาเรียกว่า ยังบวช แต่ก็ยังมีที่ ได้บวช เมื่อบวชแล้ว พ่อนาคอมร จงจำไว้ว่า ฐานะของเราได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนจากคนเป็นสามเณร เป็นพระเป็นสมณะเป็นบรรพชิต เป็นภิกษุเป็นสามเณร ก็แปลว่า พ่อนาคนั้นผู้เป็นเนื้อนาของสมณะ พระก็แปลว่าผู้ประเสริฐ ถ้าจะถามตรงๆว่า ผู้ประเสริฐนั้นประเสริฐตรงไหน ตรงที่เราสวดในสังฆคุณ ที่มีหัวใจที่ว่า สุอุชุ สุอุยาสา ก็มาจากสุปฏิปันโนสุปฏิปันโนญาณปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน นะก็คือความรักชั่ว ประพฤติชอบ ประกอบอยู่ในความดีจึงเป็นผู้ประเสริฐ พระจึงหมายถึงผู้ประเสริฐ ก็น่าจำไว้ เมื่อเราขึ้นสู่ที่สูงแล้วต้องระมัดระวัง อย่าให้ผิดพลาดเสียหาย กุโสยถาทุกขหิโต หัตถเมวานุกันตติ สามัญญาทุปรมาสัง นิยาภูปกัต ยาคมบางอันบุคคลจับไม่ฉลาด ย่อมบาดมือฉันใด คุณเครื่องความเป็นสมณะอันบุคคลลูกทำชั่ว ยอมจุดหนึ่งให้ตกนรกได้ง่ายฉะนั้น ยังกินจิติลังกัมมัง กรรมอันใดที่เป็นไปด้วยความย่อหย่อน สังคิริขันจะ ยังวตัง วัดปฏิบัติอันใดที่เป็นไปด้วยความเศร้าหมอง สังกัสรัง ธรรมจริยัง พรหมจรรย์อันใดที่นึกถึงแล้วเกิดความกินแหนงรังเกียจ นัตตังโหติมหพรัง พรหมจรรย์นั้นไม่มีผลเลย เพราะฉะนั้น พ่อนาคเมื่อบวชเข้ามาแล้ว ก็ต้องมีสติระมัดระวังอย่าประมาทขาดสติ ก็น่าต้องจำไว้ว่า ไม่ใช่บวชมาเพื่อพักผ่อน ไม่ใช่บวชมากินมานอน การบวชนี้แท้จริง การบวชเพื่อมาฝึกหัดขัดเกลาจริต อัธยาศัยของเราดีงามขึ้น เรามีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติประจำก็คือเรื่องกิจวัตร คนน่าจำไว้ว่า พระดีเนี่ยต้องมีกิจวัตร พระวิบัติเนี่ยเพราะกิจวัตรมันไม่มี นะกิจวัตรเป็นอย่างของพระเมื่อเราบวชมาแล้วเราจะศึกษา กิจวัตรของพระของเณรคืออะไร ก็คือการสวดมนต์ภาวนาศึกษาเราเรียนภาคเรียนปฏิบัติอย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากเราสามารถประพฤติปฏิบัติตามขั้นสามชั้นนี้ การบวชของคนนาคนั้นก็บรรลุประโยชน์ หรือได้พลานิสงส์อย่างน้อยสี่ประการ ก็คือประการที่หนึ่ง ได้เป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนา ประการที่สอง ก็ได้สนองคุณบิดามารดา ประการที่สาม ได้มาศึกษาพระธรรมวินัย ประการที่สี่ ได้มาฝึกหัดกายวาจาใจของเราให้ดีขึ้น เป็นทายาทสืบทอดอายุพระศาสนา พระศาสนาอุปมาอุปไมยคล้ายๆกับต้นกล้วย ต้นอ้อต้นไผ่ ต้นไม้ทั้งหลายทั้งปวงที่จะไม่สูญพันธุ์ก็เพราะมีหน่อ มีตามีเมล็ดทดแทนกันอยู่เป็นประจำ วงตระกูลจะไม่สูญก็เพราะมีกุลทายาท น่าสืบต่อไว้ พระศาสนาก็เช่นกัน ถ้าจะไม่ให้สูญก็เพราะมีศาสนทายาท เช่นพ่อนาคอย่างนี้เป็นต้น ที่มีศรัทธา นะ เวียนเปลี่ยนกันมาศึกษา มาประพฤติดีปฏิบัติชอบ จะลงศรัทธาของญาติโยมสาธุชนไว้ เป็นการสนองคุณบิดามารดา อันบิดามารดานั้นนับว่าเป็นบุคคลสำคัญ ที่สุดในชีวิตของพ่อนาค เป็นที่ เป็นผู้ที่มีพระคุณใกล้ชิด รักเรามากที่สุด